สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปริมจะมาสอนทำดอกรักแบบไม่เย็บขานะคะ เอาแบบช้าๆ จริงๆแล้วคลิปดอกรักแบบไม่เย็บขาเนี่ยปริมได้ทำจัดทำไปก่อนหน้านี้แล้วน่าจะเป็นปีได้แล้วแหละ ทีนี้ก็มีเสียงติเข้ามาหลายๆเสียงว่าในคลิปค่อนข้างเร็วไปนิดนึงนะคะ วันนี้ปริมก็จะมาทำให้มันช้ากว่าเดิมเนาะตอนนี้ปริมใช้เข็ม สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร เพื่อที่จะให้มองเห็นได้ง่ายหน่อยนะคะ ถ้าในไซส์จริงก็อาจจะปรับเป็น เอ่อ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะคะ เข็มนะคะ กับไหมสี่พลาย เรามาเริ่มกันนะคะ ทำ Magic Ring ขึ้นสองห่วงนะคะ มันจะได้สองห่วงแบบนี้ หางด้านล่างอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนเราก็พาดได้เลยใส่เข็มเข้าไปนะคะ ควักไหมออกมาแบบนี้นะคะ แล้วใส่โซ่แปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โซ่แปดแบบนี้นะคะ พอได้โซ่แปดปุ๊บ นับย้อนกลับไปหลักที่สี่นับจากหัวเข็มนะคะ หลักที่สี่นับจากหัวเข็มนะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แทงลงไป ดึง C ค่ะ หรือที่ทุกคนอาจจะในภาษาไทยก็ลอหอลอดห่วงนะคะ ดึง C ดึง C ออกมา C ตรงนี้แน่นๆนิดนึง เราจะทำเป็นติ่งของขาดอกรักนะคะ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ ช่องถัดมาค่ะ ช่องโซ่ถัดมาใส่ X นะคะ หรือควักธรรมดานะคะ คอถอควักธรรมดาช่องถัดไปพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ใส่ตัว T T ก็คือเอ่อในภาษาไทยก็คือพอครึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มครึ่งครั้ง รวบออกมาหมดเลยแบบนี้นะคะ ช่องต่อไปนะคะ ใส่ F ค่ะ F ก็คือพอหนึ่งคอพันหนึ่งครั้งนะคะ ทิ่มลงไปดึงขึ้นมา ปลดทีละสองจนหมดนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ยังเหลืออีกช่องหนึ่งเหลืออีกช่องหนึ่งใส่ F เหมือนเดิมค่ะ อีกช่องหนึ่งแบบนี้นะคะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้ตรงตัว F สุดท้ายช่องสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ ให้เราจิ้มลงไปแล้วเราทำ C C ก็คือรอหอลอดห่วง เห็นไหมคะ กลีบเราก็จะโค้งโค้งแบบนี้ นี่คือกลีบที่หนึ่งนะคะ นี่คือกลีบที่หนึ่งขาที่หนึ่งของเขา เสร็จปุ๊บ Magic Ring เรายังอยู่เห็นไหมคะ Magic Ring เอาเข็มสอดลงไปใน Magic Ring แล้วดึง C ออกมา หางตรงนี้อย่าไปสนใจมันนะ ปล่อยมันไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้งานตอนรูดมันทีหลัง เสร็จแล้วเราขึ้นขาที่สองค่ะ พอเราดึง C ลงไปใน Magic Ring แล้ว เราขึ้นขาที่สอง ขึ้นโซ่แปดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอโทษค่ะ ขึ้นโซ่สี่ค่ะ ขึ้นโซ่สี่นะคะ พอขึ้นโซ่สี่ปุ๊บ ขาที่หนึ่ง ตอนแรกเราจับอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ พอเราจับอยู่แบบนี้ปุ๊บ เราตีลังกาเขาขึ้น หันหลัง พลิกหันหลัง แล้วตีลังกา เอาขาเขาชี้ขึ้นแบบนี้ เอาใหม่นะคะ ตอนแรกปริมจับอยู่แบบนี้นะ จับอยู่แบบนี้ แล้วปริมตีหันหลัง เอาขาเขาขึ้น แล้วเพื่อนๆเห็นตรงด้านหลังที่เราซีไหมคะ จุดที่เราซี มันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราจะเอาเข็มทิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ ทิ่มเข้าไปในลักษณะทางนี้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปริมทิ่มให้ดูนะ เอ่อ อาจจะทิ่มยากนิดนึง เพราะว่าตอนเราซีเอาไว้ตอนแรกอะค่ะ มันแน่นนะคะ อืม วาบ นิดนึง นี่ อย่างนี้นะคะ ทิ่มเข้าไปแบบนี้ ทิ่มเข้าไปแล้วไหมพาดอยู่ข้างบนอย่างนี้นะคะ พอไหมพาดอยู่ข้างบนปุ๊บ เราจะดึง C ค่ะ ลอดห่วงดึง C นะคะ แน่นๆเลยนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าขาเขาจะได้งุ้มเข้าไปแน่นๆ เสร็จแล้วเราจะทำติ่งนะคะ พอเราทำติ่งของขาที่สองก็คือเราใส่โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ตรงนี้เราไม่ต้องทำแน่นมากนะคะ ทำแค่ เอ่อ พอคลายๆ ทิ่มลงมาในช่องโซ่แรกนะคะ แล้วเราดึง C ล็อก ที่จะเป็นติ่งเขา C เนี้ยเราต้องแน่นนิดนึงนะคะ เวลาเรา C เราต้องแน่น ทีนี้เราจะย้อนกลับขึ้นมาทำตัวขาที่สอง เห็นไหมคะ ตรงโซ่สี่ที่เราค้างไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ตัวกลีบของเขากลับไปเลย ก็คือช่องแรกเป็น X นะคะ X ควักธรรมดา ช่องที่สอง T พอครึ่งคอ รวบหมดเลย T ช่องที่สาม F พอหนึ่งคอ และช่องสุดท้าย F พอหนึ่งคอเหมือนกัน อย่าลืมที่ตัวสุดท้ายเราต้องใส่ C หรือลอดห่วงนะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ทิ่มเข็มลงไปใน Magic Ring ในวงกลมนะคะ ในห่วงกลาง แล้วก็ดึง C ออกมาเพื่อที่จะล็อกกลีบเขา ตอนนี้กลีบเขาก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ขาที่หนึ่งกับขาที่สอง เขาจะหัน ด้านหลังหากันอย่างนี้เห็นไหมคะ นี่ขาที่หนึ่งนี่ขาที่สอง ต่อไปเราจะขึ้นขาที่สามกันนะคะ เราสตาร์ทจากตรงนี้เราขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ ลักษณะขาขาหนึ่งขาสองปริมวางหันไปทางด้านขวาเหมือนเดิม ทีนี้พอเราจะทำเชื่อมขาที่สามเราพลิกขาเขาขึ้นกลับหลังหันเราพลิกขึ้นนะคะ แล้วเราลอดลงไปเห็นช่องระหว่าง ช่องที่เราซีเชื่อมไว้ระหว่างขาหนึ่งกับขาสองไหมคะ เราลอดใต้ช่องอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราดึง ซี ออกมา ลอดใต้ช่องแล้วดึง ซี ออกมาเลยค่ะ แน่นๆนิดนึง เห็นไหมคะ เราไม่เจาะอะไรเลยนะ เราลอดลอดข้างใต้ แล้วเราก็โซ่หนึ่งโซ่สี่โซ่หนึ่งสอง สามสี่ แบบนี้นะคะ ทิ่มลงไปในช่องโซ่แรกดึง C ขึ้นมา ให้แน่นนิดนึงนะคะ ติ่งเราจะได้ชัดๆ แล้วเราก็จะมาทำตัวขาที่สามนะคะ ก็คือไล่ขึ้นไปเลยเป็น X แล้วก็ T T คือพันหัวเข็มขึ้นมามีสามแล้วรวบให้หมดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ F แล้ว F อีกตัวหนึ่งช่องสุดท้าย ในช่องสุดท้ายของ F ทิ่มลงไปแล้วใส่ C รวบขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้กลีบเขาตั้ง เสร็จปุ๊บใส่ลงไปในช่องห่วงแล้วดึง C ออกมา เราจะได้สามกลีบแล้วเห็นไหมคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เรียงกันมาเลยสามกลีบ กลีบที่สี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ ตอนแรกงานอยู่ทางด้านขวาอย่างนี้เห็นไหมคะ ปริมตีขึ้นเอาขาเขาขึ้นแบบนี้ ตอนนี้ขาที่หนึ่งกับขาที่สองเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของปริมเขาจะซ้อนกันอยู่อย่างนี้ แล้วด้านนี้จะมีขาที่สามอยู่ขาเดียวเห็นไหมคะ ขาที่สี่คือตรงนี้ที่ปริมกำลังทำอยู่ เราลอดระหว่างเห็นไหมคะ เอาหนึ่งกับสองพับอย่างนี้ สามอยู่ตรงนี้ เรา ลอดตรงนี้เห็นไหมคะ ชัดไหม ลอดตรงนี้ ขาหนึ่งขาสองอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้ขาสามแล้วเราลอดเข้าไปตรงนี้ แล้วเราเกี่ยว C ออกมา แน่นๆนะคะ เสร็จปุ๊บทำติ่ง ทำติ่งก็คือโซ่สี่ ใครอยากได้ติ่งใหญ่จะใส่โซ่ห้าหกเจ็ดอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำตัวกัน ทำตัวขาเขาเห็นไหมคะ ก็จะมีโซ่นี้อยู่เห็นไหม เราก็ใส่เหมือนเดิม X T F แล้วก็ F อีกทีหนึ่ง อย่าลืม F ตัวสุดท้ายให้ใส่ C ลงไปด้วย แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้สี่กลีบเรียงกันอยู่อย่างนี้แล้ว ด้านล่างเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ เราขึ้นขาที่ห้า อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้าไป C ในช่อง Magic Ring นี้ก่อนด้วยนะ ที่จุดเริ่มของเขา แล้วก็ขึ้นขาที่ห้าก็คือขึ้นโซ่สี่ โซ่สี่ งานตอนนี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราตีขึ้นปุ๊บ คราวนี้เรามาดูเราจะมีข้างละสองกลีบแล้วค่ะ ข้างซ้ายมีสองกลีบ ข้างขวาเรามีสองกลีบ เพราะฉะนั้นเราใส่ง่ายเลย เราใส่ลอดลงไประหว่างสองข้างก็คือตรงกลางนี้เห็นไหมคะ ลอดแล้วดึง C ออกมา เราแบ่งเป็นข้างละสองกลีบอะค่ะ แล้วกลีบที่ห้าก็จะอยู่ตรงกลางเห็นไหมคะ แล้วใส่ติ่ง ดึง C แน่นนิดนึงนะคะ แล้วเราใส่ติ่ง แบบนี้ แล้วเราก็กลับขึ้นมาเพื่อที่จะทำตัวกลีบเขาเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม และสี่ เห็นไหมคะ อย่าลืมช่องสุดท้ายให้เราใส่ C ล็อกกลีบเขาไว้ เห็นไหมคะ ดูจากหน้าเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะอยู่แบบนี้ ด้านล่างอยู่แบบนี้แล้ว ทีนี้พอเราใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ลงไปใน Magic Ring ล็อก C อีกตัวหนึ่ง พืบ นี่คือเราเสร็จกลีบแล้ว ห้ากลีบเรียงกันอย่างนี้ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ เขาจะเรียงกัน ด้านล่างจะจับเป็น จับเป็นดอกได้แล้ว ทีนี้เราก็ตัดไหมออกนะคะ เราก็ตัดไหมออกนะคะ แล้วเราก็จะมารวบห่วงกันนะคะ รวบห่วง Magic Ring เห็นไหม เราจะมีอยู่สองเส้นอยู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ เวลาเราจะรวบนะคะ เราก็ดึงกระตุกหางเขาก่อน ตอนที่เราจะดึงกระตุกเนี่ย ให้เราสังเกตนะคะ เราดูนะ ที่สองเส้นนี้นะ เห็นไหมคะ เรากระตุกแล้วเราหาเส้นที่ขยับให้เจอนะคะ หาเส้นที่ขยับให้เจอ เดี๋ยวปริมกระตุกให้ดูนะ กระตุกเบาๆ แล้วเราจะเจอเส้นที่ขยับ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ของปริมจะเป็นเส้นนี้ที่ขยับ ลองกระตุกดู เอานิ้ววางแล้วเราจะรู้ว่าค่ะ ว่าเส้นไหนมันขยับ เนี่ย เส้นที่หดไปอะค่ะ มันขยับ พอเราเจอเส้นที่ขยับปุ๊บ เราดึงเส้นที่ขยับค่ะ เราดึงเส้นที่ขยับนะคะ อย่า ดึงเส้นที่ขยับขึ้นมา ดึงปุ๊บเราจะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ พอเราดึงได้แบบนี้ปุ๊บแล้วเราค่อยกระตุกหาง แบบนี้นะคะ เขาก็จะล็อก กลีบก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ดอกจะใหญ่นิดนึงนะ เพราะว่าปริมใช้เข็มใหญ่ถักให้ดู ทีนี้ตัวที่เราตัดเราก็เก็บใหม่ได้เลย เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ดอกรัก ด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาจะแยกออกมาอย่างนี้เลย ห้ากลีบ ด้านบนถ้ามองจากมุมบนก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ ไหมตรงนี้สองเส้นนี้เราก็ผูกแล้วเราก็ซ่อนเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ ติ่งใครอยากได้ติ่งใหญ่ก็ใส่ให้มันใหญ่กว่านี้ได้ ใครอยากได้ติ่งเล็กก็ลดโซ่ลง นะคะ เราก็จับกลีบเขาตั้งนิดหน่อย ก็จะได้แล้วก็จะใช้ได้ ก็จะได้ดอกรักแบบไม่เย็บขาหนึ่งดอก คิดว่าน่าจะช้าลงเพื่อนๆคงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ถ้าติดขัดยังไงก็ลองสอบถามกันมาดูได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ